มไอลอยนามาไมรอ่ะทยยั้งนมะันไม่มีชาติเงี้ยใช่หรือเปล่าจุ่มมัเคยลอยนามว่าเอาเยอะไหมไม่รู้อ่ะไหนย,ย่าพูดเลยมันเห็นมาพวกมันเปิดปเผยมั้ยนะเนาะเห็นมันป,อปอน่องๆกันนะแต่ต้อยนี่แต่ต้อมันใต้กุ้งไม่ชัดลเลยไอ้นี่มันชัดนี่อันเลยทีเน้นดึงแบคทีเรียเนาะ กุ้งลูกดาวยังเว้นแค่ตื้อตื้อตื้อดิเออวันดีเลยกินทังนั้นรุ่นไม่จัดนี่จังเลยไอ้ร้ไนนยกองพันแปดไอ้ดีไม่จัดเลยรู้อะกุ้งมันไม่ขวัญโอ้นุ่นเลยรุ่นเลยโอ้ตายแล้ยตายแล้วหรือมันมันเปลี่ยนมุมกล้องเน,นี่ยอะไรเนี่ยวะไม่อย่าล้อก็มันตายอ่ะ

ở đây hết tay hết tay leo tay leo tay leo, tay leo tay hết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  tay tay mà <laughs> tay mà tay hết tay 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 ấy bay vào lên Ý, ra này Phỏ tố này Phải Phá lên này Không phải ạ Nghe có không. này Đắt, xong tố Thằng tố qua nữa nè Tố nà nà nè Tố nà nà Ăn kèng nữa Ăn đủ thấy nè mà thấy mắt mây chặt Mây có cháy nè Thời nam đi ư Cá chóc đi mai à? Rửa bột kế tay Chặt chặt tay Kết kế mai ได้ไปเดี๋ยวมัน <ừ. S 1> ไม่จัดวันนี้แม่รู้แล้วรู้แล้วจัดร<ะ>อยดอย่างนบ้แบบแม่สี่ด้วยนี่งั้ดีดดังปลักตุ้ยแก้มขึ้นมาเร็วแก้มขึ้นมาเร็วนั่นน่ะว้าวหลองงางดีรวยเยอะขึ้นเลยนะพอไอ้มันกินไปเลยเรือตัวตน,นี้อยู่ข้างน